พรรคก้าวไกลมีโอกาสได้มาพบปะกับจะได้พบกับ แกนนำของพรรคนะครับ ซึ่งวันนี้ จังหวัดอื่นจัดเต็ม วันนี้พี่น้องชาวและในวันที่ 14 พฤษภาคมที่เราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงสังคมแบบเดิมๆก่อนนะครับ มาทำหน้าที่เพื่อที่จะแบบถล่มทลายครับพี่น้องขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ รถแห่นะครับก้าวไกลมาเหนือเพื่อปฏิรูปที่ดินนะครับ เป็นหนึ่งในทัพมีเป้าหมายเดียวคือถนนทุกสายมุ่งสู่ทำเนียบ สองใบจำสีถูกไหม ไม่มีชื่อนะครับ มีแต่เบอร์ต้องจำดีๆนะครับ สีเขียวนะครับ บัตรสีเขียวดีหน่อย มีเลขมีโลโก้มีว่ามาพะเยาแล้วเจอ การต้อนรับที่อบอุ่นมากนะฮะคารวะแต่ทุกท่านคือหัวคะแนนธรรมชาติของพรรคเพราะจะโค้งสุดท้ายพรรคต้องอาศัยเรี่ยวแรงลุงป้าน้าอาชวนกันกาก้าวไกลให้ถล่มทลายนะครับ วันที่
ก็อาจจะดู ดำไปนิดนึงแล้วก็ผอมไปนิดนึงเพราะพอดีคุณแป้งนิดนึงแต่ว่าวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาร่วมเป็นส่วนแกนนำจัดตั้งรัฐบาลครับ ระยะเวลา 8-9 ปีที่เรามีผู้นำที่ไร้วิสัยเป็นพรรคของคนธรรมดา คนธรรมดาเหมือนทุกคนนี่แหละครับเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงประเทศเพื่ออยากได้อำนาจมาใส่ในมือเราเราไม่ได้อยากเปลี่ยนแปลงประเทศเพื่อทำอย่างนักการเมืองเดิมๆหรือทำอย่างคนที่มีอำนาจไปเรียนมองไม่เห็นอนาคตของเราว่าโตขึ้นมาเรียนจบมา600 บาทเพียงพอไหมครับกับค่าใช้จ่ายในปัจจุบันนี้ ไม่เพียงพอ เราไม่อยากให้คุณภาพชีวิตของคนไทยเป็นแบบนั้นอย่างจริงจังทำไมเราถึงคิดว่าเราต้องแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังครับหรือเจอคนที่มีอำนาจมากกว่าสิ่งที่เราจะทำคืออะไรครับ สวย เราจะอยู่กับสังคมแบบนี้จริงๆเหรอครับ ของอนาคตของพวกเราทุกคนเพื่อให้ลูกหลานเพื่อให้พวกเราทุกคนได้เดินผ่านไปอย่างสะดวกและง่ายดายเพื่อให้อนาคตข้างหน้ามันไม่มีอุปสรรคอะไรที่จะทำให้เราทุกคนไปถึงฝันอย่างที่ฉันอยากมีไหมฉันจะมีอาชีพฉันจะมีเงินเก็บฉันจะมีอนาคตอย่างที่ ในถ้ำที่มืดมิดเพื่อให้ทุกคนได้เดินไปตามหาเรามัวแต่กลัว ถ้าเรามัวแต่ปิดตาปิดหูปิดปากไม่กล้าเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ ให้มันดีกว่าที่เป็นอยู่ เลือกตั้งเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศเลือกตั้งเพื่ออนาคตหัวคะแนนธรรมชาติของเราทุกคนนะครับที่จะมาช่วยกันเปลี่ยนแปลงประเทศไทย1คนไปบอกเพื่อนอีก2คน ให้2คนนั้นไปบอกเพิ่มอีก2คน เพื่อชัยชนะที่มากกว่า ไม่มีเรามีเราไม่มีลุง
ผมนึกว่าปะออกแล้วว่าถ้าพี่ธรรมนัสเป็นแล้วครับผมใช้ประพันธ์สินชัย บอกผมว่าสจเนี่ยเดี๋ยวนี้สู้เถอะ แล้วเขาถึงได้3 ปบริหารประเทศได้2ลุงเป็นนายกแต่สำคัญที่สุดพรรคก้าวไกลตรงไปตรงมานะครับเป็นเกินว่าเอาถึง3เขตเนาะ นะครับผมหันช่วยมูผมก็ช่วยพรรคก้าวไกลกันเถอะมีปี มันคนอันคนเดียวกันเห็นแล้วเนาะ ไม่ต้องเอาเงียบมันบ้าขายแข่งให้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็เรื่องจริงนะผม พ่อแม่พี่น้องเจ้าก็เขาอยู่ในเมืองนี่เป็นอย่าง
หาเสียงที่อำเภอจูนมากับทีมงานนะครับ กระแสตอบรับพรรคมีเจ้าของนะครับเนาะ แต่พอมาหันวันนี้ เห็นความกับ พ่อแม่เขาไว้เบบี้บูมนะครับเพราะว่าจะเป็นป้าใสที่อุบลนะครับเชียงใหม่เชียงไฮ้ก้าวไก่เนี่ย จะช่วยแก้ไข นะครับ ผมอยากจะเรียนทุกท่านอย่างนี้ครับ
ทุกอย่างมันมีคำถามมาโดยตลอดนะครับ ไม่ใช่แค่รุ่นเราจะโอเคไหมฮะ ไม่นะครับ ถูกต้องถูกต้องมันไม่โอเคที่พี่เดฟพูดถึงนะครับ ที่ชอบมากที่สุดก็คือว่า สิทธิที่ทำกิน ที่เขาอยู่มาตั้งแต่นะครับ แต่ถึงสุดท้ายพวกคุณในวัย 60
กล้าหาญตรงไปตรงมาแล้วปักธงความคิดทั้งชีวิตไม่เคยเป็นฝ่ายค้านกูขอเป็นรัฐบาลอย่างเดียวพรรคบอกว่ารักประชาธิปไตยแล้วค่ะเอาไม่เอา
เป็นผ้าทอมือเป็นเครื่องเงินเป็นปลาจมันคือแป้ง เกิดเป็น 20 ปีที่ผ่านมาพะเยาเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน โอ้พร้อมเพรียงมาก มันไม่ดีขึ้นเลยเหรอพะเยาเนี่ย ไม่เลยนะคะ20 ปีที่ผ่านมาทำไมพะเยามันถึงไม่เปลี่ยน คนพะเยาไม่เคยเปลี่ยนไปคือผลของสิ่งที่เรียกว่าการเมืองผูกขาดบ้านใหญ่บอกไปว่าไง ยาเสพติด หาเสียงกันทุกพรรคหาเสียงกันทุกพรรคถึงเวลาหาเสียงเดินไหว้เสาไฟฟ้าไหว้หมาไหว้โหวตให้เขาอยู่ต่อ พรรคการเมืองแบบดีประเทศแบบนี้มันจะปราบยาเสพติดให้หมดไปได้อย่างไร นี่คือผลของการเมืองผูกขาดเมื่อมีสามเหลี่ยมพีระมิดของสังคมโดยเฉพาะสังคมไทย ฐานใหญ่อยู่ไปบอกว่าไม่เอาแล้วพอแล้วการเมืองแบบนี้มันคือการเมืองที่ต่อให้ประเทศนี้จะเดินไปอีก50เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะไม่ใช่การเมืองที่รับใช้ประชาชนกันคือพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินพลิกสามเหลี่ยมเอาที่พะเยา สิ่งที่ทุกท่านต้องทำใต้บ้านเมืองที่มีแต่ความหวาดกลัวอย่างพะเยายังกล้า
ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับผมติดป้ายแต่เป็นติดป้ายเองเนาะติดป้ายเพราะว่าทุกคนก็สงกรานต์กันหมดเลยกลับบ้านหมดเลยเนี่ยผมก็ติดป้ายไป
หลายคนก็อาจจะบอกนะคะว่าจังหวัดอย่างพะเยาเป็นป้อมปราการเหล็กตียังไงคงไม่แตกสู้บ้านใหญ่ไม่ได้สู้อิทธิพลไม่ได้
นะครับหลังสงกรานต์ผมก็ไปลงพื้นที่
พรรคก้าวไกลเกิดมาก็เพื่อพิสูจน์สิ่งนี้ค่ะว่า
ผลปรากฏว่าเอาเป็นพับโบโชไปให้คุณลุง
ในการเลือกตั้งในการเมืองแห่งความหวังทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ
คุณลุงก็บอกว่าอ๋อมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
บ้านใหญ่ในการเลือกตั้ง 62โดนตีแตกโดยอนาคตใหม่ไปหลายจังหวัดนะคะในครั้งนี้ไม่ใช่แค่พะเยาแต่รวมถึงบุรีรัมย์แล้วก็อีกหลายๆจังหวัดที่ขึ้นชื่อว่าเป็นจังหวัดบ้านใหญ่
คือเนี่ย ลูกหลานบอกคือลุง เลือก ตั้งนัก นะบอกให้ลูกหลานเลือกปุ๊บ ทุกอย่างเปลี่ยนไปนะครับทุกอย่างเปลี่ยนไป
เราต้องการจะทำให้เห็นว่าถ้าประชาชนมีตัวเลือก
จากเดิมเนี่ยที่กระแสเราก็ดีมากขึ้นเรื่อยๆแต่หลังสงกรานต์นะครับพวกเรานะครับฝากถึงด้วยนะทั้งที่ไม่ได้มาทั้งที่ดูไลฟ์อยู่
และประชาชนกล้าหวังกล้าเลือกทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เป็นไปได้สำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้พะเยาผู้สมัครของเราเราเชื่อว่าทุกคนพร้อมทำงานพื้นที่อย่างหนักเป็นคนรุ่นใหม่เป็นคนหน้าใหม่ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ
voter ทุกคนลูกหลานในที่นี้นะครับ voter ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับช่วยกัน กลับมาบอก คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายให้เห็นถึงข้อดีของการก้าวไกลของการไม่นิ่งเฉยของการลุกขึ้นสู้นะครับ
กล้าที่จะเสนอตัวเข้ามาชนกับอิทธิพลของที่พะเยา ลองวัดกันดูไม่ใช่ระหว่างบ้านใหญ่กับพรรคก้าวไกลแต่ระหว่างพลังของบ้านใหญ่
ถึงเวลาแล้วที่เราจะสู้กันนะครับลุกกันมาสู้ด้วยกัน ถึงแม้ว่าผมจะขอบคุณพวกคุณขนาดไหนนะครับแต่ทุกอย่างเนี่ยมันคือการต่อสู้เพื่อพวกเราในวันนี้
กับพลังของประชาชนเราเชื่อว่าพลังของประชาชนเมื่อรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนจะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เมืองพะเยาได้ค่ะ
และพวกเราในอนาคตของใครคนใดคนหนึ่ง
สำหรับพี่น้องชาวพะเยานะคะอยากจะฝากให้เดินเข้าสู่คูหาเลือกตั้ง
และอยากจะบอกนะครับว่า เมื่อก้าวไกลเติบโตเป็นรัฐบาลแล้วนะครับของดีเมืองพะเยาจะต้องเป็นกว้านเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นแต่มันจะต้องไม่ใช่แป้งครับขอบคุณมากครับ
อย่างมีความหมายอย่างสมศักดิ์ศรีประชาชนเจ้าของประเทศ 4 ปีมีครั้งที่เสียงของประชาชนจะได้กำหนดอนาคตของประเทศเพราะฉะนั้นเลือกคนที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เราได้จริงกาก้าวไกลรับรองว่าพะเยาไม่เหมือนเดิมค่ะ
ขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้งครับ เป็นไงครับผู้สมัครเขตหนึ่งของเรา